เลยหมู่บ้านไป ผ่านถนนข้ามถนนไปเนี่ยเป็นบึงใหญ่ ใหญ่มากนกบินฟ้าลายตลอดเวลา แล้วนกทำรังกัน ในบึงนั่นนะที่ต้นอ้อต้นพง แล้วตรงไหนที่เป็นเบิงน้ำก็จับปลากันที่เราเขียนบึงหญ้าป่าใหญ่ เป็นบึงที่สวย สวยมากเลย กว้างใหญ่มาก มันมีหญ้าที่เรียกสนุนเป็นพืชที่ลอยน้ำได้เหมือนผักตบชวาแต่ว่ามันเป็นเถา มันพันกันไปพันกันมา มันแตกมันตายทับถมทับถมจนมันเป็นเกาะ แล้วเกาะพวกนี้ก็มีต้นไม้ขึ้นมันลอยออกไปพร้อมกันอ่ะ เดือนที่น้ำหลากน้ำเริ่มจะท่วมฝั่ง มองไปที่แม่น้ำเนี่ยจะเห็นต้นเหมือนป่าย้ายถิ่น ไม้ที่ล้มมาแล้วก็กิ่งที่มันชูขึ้นข้างบนแล้วมีเถาวัลย์คลุมเนี่ยเถาวัลย์มันคลุมทำให้มันดูมารวมกันเป็นป่าแล้วป่ามันย้ายถิ่นดูสวยดูตื่นเต้น เรียนชั้นประถมที่หมู่บ้าน เรียนมัธยมในอำเภอ ครูศิลปะก็เห็นมีหน่วยก้านศิลปะ เขาก็ชี้บอกไปเรียนเพาะช่าง เขียนจดหมายให้ไปหาครูคนหนึ่ง เป็นครูที่ไปจากสุโขทัยเหมือนกันไปถึงปั๊บเนี่ยคือก็แค่ฝากด้วยฝากลูกศิษย์ด้วยอะไรเงี้ยนะ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้ต้องสอบกันลุงลังอะไรเนี่ยนะคนก็ไม่ค่อยอยากเรียนวาดเขียนอยู่แล้วเป็นวิชาที่มันเป็นวิชาที่สามัญมาก ขณะเรียนเพาะช่าง เราก็อยู่บ้านเช่ากับรุ่นพี่ ที่เรียนศิลปากรเนี่ย อีกคนเรียนเพาะช่างอีกคนเรียนศิลปากรพอเรียนเพาะช่างมาวันหนึ่งเราก็ไป สอบเข้าศิลปากรไปสอบได้ก็เรียน จนจบเลย
เทพศิริ สุขโสภา เกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2486 ที่เมืองสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย ในแวดล้อมของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ งดงาม และสร้างแรงบันดาลใจ ด้วยความที่เด็กชายเทพศิริฉายแววเป็นนักวาดตั้งแต่ยังเยาว์วัย จึงได้รับการสนับสนุนให้เรียนด้านศิลปะจนกลายมาเป็นศิลปินผู้สร้างสรรค์ทั้งงานจิตรกรรม วรรณศิลป์ และยังเป็นนักเล่านิทานที่เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง
อยากทำงานศิลปะนะไม่ได้อยากเป็นครู พอเห็นพ่อเป็นครูแล้วรู้เหนื่อยหน่ายไม่สนุก ก็เดินทางกันไป3 คน ไปสอบ คนที่มีฝีมือดีที่สุดของพวกเรา ที่ชื่อพิสารทิพรัตน์เนี่ย สอบไม่ติด เราได้เพื่อนอีกคนได้ พิสารเนี่ยเอากระดาษที่ drawing ฝึกซ้อมมือยกทั้งปึกเลย ผลักบังตาประตูอาจารย์ศิลป์เข้าไปแล้ววาง อาจารย์ครับผมอยากเรียน อาจารย์ศิลป์ลุกขึ้นมาเปิด เดินออกไป เดินออกผลักบังตาไปที่บอร์ดประกาศผลเติมชื่อพิสาร เรื่องนี้ก็เป็นความประทับใจ แรกที่ จากพ่อช่างไปศิลปากร ถ้าจะพูดให้มันลงลึกก็คือว่า เราก็เรียนดีแหละเพราะเป็นคนไม่ดื่มเหล้าไม่ตั้งวง แต่มีครั้งเดียวเคยดื่ม มีรุ่นพี่เขาแดกดันประชดเสียดสี เราก็เคย เกิดท้ากัน มา ดวลกัน เหล้า รินเหล้าดิบๆหนึ่งแก้ว นี่คือการดื่มครั้งแรกในชีวิต เพื่อนมันเป็นคอเหล้าอยู่แล้ว คู่แข่งนะ ก็มากลั้นใจ หนึ่งแก้ว กลั้นใจดื่ม ไทย ไอ้คู่แข่งซึ่งเป็นคอเหล้า กระเดือกกระดึบกระดึบกระดึบอยู่อย่างนั้น มันอ้วกพุ่งมาเลยว่ะเหล้าดิบๆแล้วคน มันคงดื่มมาบ้างแล้วแล้วมันออกอาการนั้นมัน เราก็ชนะแหละ แต่กลับไปบ้าน หัวจะระเบิด หัวเนี่ยมันจะระเบิดออกมาเลยนะมันรู้สึกว่าหัวกระสับกระส่ายดิ้นเลย นี่คือการประสบการณ์การดื่มเหล้า
ในช่วงเรียนมหาวิทยาลัยศิลปากร เทพศิริ สุขโสภา ได้รับความไว้วางใจจากอาจารย์และเพื่อนๆ เนื่องจากเป็นคนตั้งใจเรียนและไม่ดื่มเหล้า เขาได้รับหน้าที่สำคัญจากอาจารย์อยู่เสมอ และเป็นจุดเริ่มต้นของความใกล้ชิดกับอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ ผู้ได้รับการยกย่องว่าเป็นครูใหญ่ในวงการศิลปะ
เราได้ชื่อว่าเป็นลูกชายจันเฟื้อนี่คำพูดแดกดันนะ พอเราวาดแล้วมัน มีอาการคล้ายๆจันเฟื้อชอบวาดเร็ว ตวัดเส้นลากพวดพวดพวดตบสีฟาดผู้กันเนี่ยนะก็จะเราจะเป็นพวกประเภทนั้น คนเขาเรียกลูกชายจันเฟื้อส่วนไอ้ทำนุลูกชายจริงเนี่ย พวกมันบอกไม่ใช่ไอ้นั่นไม่ใช่ <laughs> ความใกล้ชิดมันมาจากว่า เวลานักศึกษาจะต้องไปวาดนอกสถานที่ อาจารย์ก็จะส่ง รายชื่อนักศึกษาใครมาไม่มาผมเป็นคนเช็ค นะเพราะเป็น อายุน้อยแล้วก็เรียบร้อยหน่อย ไม่เกเรไม่ดื่มเหล้าว่างั้นเถอะ เนี่ยก็จะทำหน้าที่ประมาณนี้ ผมมาเสียตอนปีสุดท้ายเนี่ย ผมปีกกล้าขาแข็ง เริ่มเขียนหนังสือลงที่โน่นที่นี่ เช่นสตรีสารวิทยาสารนี่นะ ลาลานาสมัยนี้ รู้จักวงการข้างนอก เริ่มกำเริบ เริ่มปากกล้า วิจารณ์หมด วิจารณ์อาจารย์ตัวเองวิจารณ์คณะตัวเองหลงตัวเองเนี่ยมันไม่ทำงานด้วยทำไมเราจะต้องมาวาดรูปส่งให้พวกนี้ส่งตรวจคะแนนวะอย่างเงี้ยมันเกินไปแล้วอย่างเงี้ยนะไม่ส่งคะแนนแล้ว ก็ไม่ผ่านเลยก็ทำชั้น แต่เราก็เป็นหัวหน้าชั้น เป็นประธานนักศึกษาในคณะด้วย เป็นหัวหน้าคณะด้วยนะ มีอิทธิพลอยู่นะ อิทธิพลผสมความน่ารังเกียจ โอ้หยาบมากนึกว่าน่าละอาย แต่กระนั้นเราก็จบ
ในช่วงทำงานเป็นนักเขียน เทพศิริ สุขโสภา ได้รับแรงบันดาลใจจากส.ศิวลักษณ์ผู้ได้รับสมญานามว่าปัญญาชนสยาม และได้คลุกคลีใกล้ชิดกับนักคิดนักเขียนหลายท่าน เขายังปรากฏเป็นตัวละครนาเทพ ในวรรณกรรมเรื่องพระจันทร์สีน้ำเงินของสุวรรณีสุคนธาอีกด้วย สิ่งเหล่านี้คือส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมให้เขาเป็นนักเล่านิทานฝีปากคมคายในเวลาต่อมา
ช่วงหนึ่งเราไปพักอยู่ในพื้นที่เดียวกันร้านศึกติดสยามชั้นบน แล้วเวลาออกไปเที่ยวที่อื่นข้างนอกสถานที่เนี่ยบางทีเราก็ติดไปกับครอบครัวเขา ก็ครูเรายังจำไม่ว่าไอ้หนูแดงไอ้กบไอ้อะไรลูกพวกนี้นะ มันอุ้มมันมาเลยแหละ ผมมาในสายสอสุรักษ์เป็นปัญญาชน ก็มีหนังสือสังคมศาสตร์เขาก็ตั้งชมรมปริทัศน์ เราก็ไปช่วยๆ แล้วแกก็พาทำกิจกรรมต่างๆนะพาไปพบคนโน้นคนนี้ เราก็จะมีการรวมตัวกัน สัปดาห์ละวัน อยากฟังใคร คนใหญ่คนโตที่ไหนเชิญมาได้หมดแหละ แล้วก็ฟังแล้วก็ได้อิทธิพลพวกนี้งั้นเราออกสนใจออกไปชนบทผมก็แบกเป้ คือ ทำสไลด์เป็นเล่าเป็นเรื่องๆนำชมสวนสัตว์สัตว์ป่าต่างๆเล่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นชุดนำเที่ยววัดเป็นชุดต้องมีของพวกนี้ด้วยไม่งั้นเป็นคอมมิวนิสต์ เช้าเข้าโรงเรียนนี้บ่ายเข้าโรงเรียนนั้นกลางคืนในหมู่บ้านคนเต็ม เหมือนหนังขยะหนังกลางแปลง
แรงผลักดันอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เทพศิริ สุขโสภากลายเป็นนักเล่านิทานคือปมในวัยเด็ก
หนังเป็นเส้นเนี่ยนี่เส้นสะอาดเนี่ยจะเห็นว่าอันนั้น
ที่ไม่กล้าพูดต่อหน้ากลุ่มคนซึ่งฝังใจมาตลอดจนเป็นผู้ใหญ่เขาจึงคิดแก้ไขปมนี้ด้วยตัวเอง
เราใส่น้ำหนักเข้มๆแต่อันเนี้ยเส้นสะอาด หนักอ่อนแก่ไม่เท่ากัน แต่ทีนี้มันก็ต้องดูรวมๆอีก อันนี้เจ้าเนื้อเนี่ยเจ้าเนื้อครูบอกให้เล่า เรื่องอะไรก็ได้ เราอ่านเราเล่าเรื่องสงคราม เด็กมัธยมต้น นี้เนื่องจากว่าเล่าไม่เป็นก็ท่อง เวลาอ่านก็พยายามไม่ให้มันพลาดก็อ่านเล่าเร็วมากเลยครูดุ ครูตะคอก ครูดุเราก็กลัว เราต้องมีตัวสั่นเพราะสั่นนะ ลมไม่พัดแต่เสื้อเราเขย่าเสื้อเรากระเพื่อม วิธีที่เราจะกล้าพูด ก็คือออกไปเล่า นิทานให้เด็กฟังเด็กเล็กๆก่อนเราไม่กลัวเด็กเล็ก เราเล่า มันพัฒนาขึ้นเด็กโตมาร่วมขึ้นร่วมขึ้นร่วมขึ้นจนกระทั่งเล่ากลางหมู่บ้านเราเอากระดานดำแบกกันให้นักเรียนแบกมาตั้งเล่าไปวาดไป
การเป็นคนวาดภาพประกอบก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่มีชื่อเสียงของเทพศิริ สุขโสภาซึ่งเขาได้รวบรวมศาสตร์และศิลป์ของงานวาดภาพประกอบออกมาเป็นผลงานวรรณกรรมด้วย
คือว่าคนวาดประกอบเนี่ยมันมาจากถูกแดกดันสมมติตัวภาพประกอบเนี่ย มันเป็นประกอบเรื่อง มันเป็นของประดับได้เล็กน้อยมันไม่ใช่แก่นสารไม่ใช่หัวใจนี่ไอ้หนังสือมันถ้ามันมีภาพช่วยเนี่ยมันก็ดึงดูดคนอ่านให้สนใจ นี่เราก็เข้าไปในแวดวงวาดรูปประกอบเนี่ย วาดรูปลาวคำหอมที่โดดเด่นมากคือว่าฟ้าบอกกันของเราคำหอม เราวาดให้แกถ้าคุณเห็นหนังสือเล่มนั้นนะโอ้เราวาดดีวาดละเอียด โอ้คนตื่นเต้นมากเลย อย่างนี้นะก็กลายเป็นที่นี้ใครมีจะพิมพ์อะไรก็ชอบให้เราวาดก็กลายเป็นเราก็เขียนเล่มหนึ่งขึ้นมาคนวาดภาพประกอบเยาะเย้ยแดกดันเสียดสีหน่อยๆแต่ ก็คือคนวาดภาพประกอบเป็นนักวาดผู้ต่ำต้อยภาพประกอบเป็นสิ่งเป็นงานสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้มันชวนให้คนนึกอยากอ่าน และอ่านแล้วจะเห็นภาพจากที่รูปวาดนี้ด้วย มันจะมีอะไรมีอิทธิพลกับคนอ่านเนี่ย เวลาวาดเนี่ยเขาต้องบอกห้ามเอาฉากไคลแม็กซ์มาวาดเป็นภาพประกอบ คนอ่านมันไม่ตื่นเต้นมันเสียอารมณ์เลย
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีโครงการสืบสานรักษาคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมและเชิดชูเกียรติศิลปินไทยซึ่งเทพศิริ สุขโสภาได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะไว้อย่างหลากหลายและมีจิตวิญญาณความเป็นครูถ่ายทอดศิลปะสู่เยาวชนรุ่นหลัง
ก็สอนให้เขากล้าเส้นเนี่ยมีหนักมีเบา เส้นมีใกล้มีไกล และเส้นเนี่ยมันที่มันมีใกล้มีไกลเพราะมันมีอากาศ ของที่เรามองทุกอย่างเนี่ยมันมีอากาศห่อหุ้ม อากาศบางทีมันสีมันขุ่นเช่นหมอก หลัวๆแดดจ้าเนี่ยก็ มีประกาย แสงเนี่ยนะ งั้นของที่เราเห็นเนี่ยมันจะต่างๆกันไปตามเวลา นั่นคือความจริงภายนอกแต่ความจริงภายใน เราเห็นแค่ไหน เห็นผิดเห็นถูก เห็นจากปมของตัวเองที่ผ่านความทุกข์มามากหรือเห็นจากที่เราชนะมาตลอดหรือแพ้มาเสมอเนี่ยเพราะฉะนั้นการมองเห็นเนี่ยมันผ่านแว่นของใคร